เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
ไทยกูลิโกะเปิดตัว Almond Koka ครั้งแรกใน SEA ภายใต้ Health and Wellness Category คว้า “ใหม่ ดาวิกา” พรีเซนเตอร์สุดปังสวยสุขภาพดี บริษัทไทยกูลิโกะจำกัด บริษัทผู้ผลิตขนมป๊อกกี้ เพรทซ์ และพีจอย ที่ครองใจผู้บริโภคคนไทยมาอย่างยาวนาน ได้รุกตลาดเครื่องดื่มนมทางเลือกด้วย Almond Koka นมอัลมอนด์ยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น ภายใต้ Health and Wellness Category ดื่มได้ทุกวัน ง่ายทุกเวลา อุดมด้วยสารอาหาร เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพตัวจริง และสุดพิเศษคว้าตัวนางเอกสาวสวยสุดฮอต “ใหม่ ดาวิกา โฮร์เน่” ทำหน้าที่พรีเซนเตอร์เปิดตัว Almond Koka พร้อมจัดจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยจัดงาน Glico Almond Koka Thailand First Launch ในวันอังคารที่ 14 มีนาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกา ณ เซ็นทรัลคอร์ท แอท เซ็นทรัลเวิลด์
วันนี้เป็นวันแรกที่เรามาเปิดตัวสินค้าใหม่ แล้วก็เป็น category ใหม่ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของตัวกลุ่ม ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ก็คือว่าตัว Almond Koka อันเนี้ยค่ะ ที่การันตียอดขาย 9 ปีซ้อนจากที่ญี่ปุ่นเลย วันนี้มาถึงเมืองไทยแล้ว แล้วไม่ใช่แค่เมืองไทยที่แรกนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นครั้งแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะ วันนี้เราก็เลยนำสินค้าตัวนี้ค่ะ มาให้ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยได้ชิมก็อย่างที่ทราบอยู่เนี่ยค่ะ
โอ้
โอ้โห สวยออร่าจับนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ 1 แบรนด์อันดับหนึ่งเมื่อกี้ก็พูดไปในบน stage แล้วเนาะไว้ว่าการที่เราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งมีความยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซเลบริตี้ของเราเนี่ยที่จะต้องใช้เนี่ยก็ต้องไม่เป็นสองรองใครต้องอันดับหนึ่งต้องยิ่งใหญ่พอสมควร แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นใครไม่ได้เลย ต้องเป็นน้องใหม่คนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าน้องใหม่เนี่ยสามารถ represent ความสวย ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าตารูปร่างทุกอย่างเนี่ยคือ perfect แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะสมกับเรามากๆเช่นกัน
มากค่ะ แล้วก็นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วใหม่เชื่อว่า ทุกคนรอคอยเข้าไทยแล้วตอนนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะกูลิโกะ Almond Koka ค่ะ แบรนด์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็การันตีมาเรียบร้อย 9 ปีด้วยกันค่ะ ขอฝากด้วยค่ะ อร่อยมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็สุขภาพดีแน่นอน มี 3 รสชาติแล้วก็ โอ้โหเขามีวิตามินอ e ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยค่ะ คือโอ้โหกล่องเดียวนี้ได้คุณค่าเยอะครบแต่วิก็จะชอบเอาไปทำเป็นแบบสมูทตี้กินได้เป็นแบบแทนอาหารเช้าอะไรเงี้ยได้เลยค่ะ
คือที่ญี่ปุ่นนะคะเรามีแคมเปญนี้มาก่อน ซึ่งแคมเปญเนี้ยเซเลบริตี้แล้วก็ตัว KOL ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำ challenge เหมือนกัน แล้วก็เห็นผลจริงๆไว้ว่าพอหลังจากที่ทานนมตัว Almond Koka ไปแล้ว 30 วันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในร่างกายของเรา แล้วก็สุดท้ายที่มันออกมาก็คือว่าผิวมันดีจริง ๆ เราก็เลยนำแคมเปญนี้ค่ะ มาสู่เมืองไทยว่าบ้างไว้ว่า หลังจากที่ผู้บริโภคเนี่ยลองชิมไปแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในร่างกายของเรา แล้วก็ที่สำคัญผิวพรรณของเราเนี่ยก็ตอนนี้นะคะ ห้างร้านชั้นนำทั่วไปก็คือ Lotus Max Value อะไรพวกนี้ค่ะ มีอยู่แล้ว Big C มีอยู่แล้วแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยว อดใจรออีกนิดนึงก็ว่าตอนนี้เนี่ยเราขาย 180 ml เนี่ยเดือนมกราไปแล้วใช่ไหมคะ ในเดือนมิถุนายนเราจะออกเป็นไซส์ 1 ลิตร ซึ่งมันก็จะเหมาะกับพวกธุรกิจที่สามารถเอาไปทำเมนูเครื่องดื่มอย่างที่เมื่อกี้น้องใหม่ดาวิน่ะทำให้เราชมอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
ใช
อันนั้นเนี่ยเราก็จะต่อยอดสิ่งเหล่านี้ค่ะ ต่อไปเรื่อยๆไม่ว่า
อืม
ตัว Almond Koka เนี่ยสามารถทำอะไรเนี่ยเมนูได้อีกตั้งเยอะแยะไม่ใช่แค่ beverage อย่างเดียว แต่ว่าอาหารก็ทำได้เช่นกัน คือจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นนะคะเรามีการทำ collab กับพวก chain ร้านอาหารค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน เราก็จะใช้กลยุทธ์ทางการตลาดช่วงนั้นนะคะมาทำในเมืองไทยด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เมตานิว ครบสดทุกข่าว